วันนี้เช้าหน่อย ฤกษ์งามยามดีของลูกค้าที่พระนครศรีอยุธยา 9 โมงเช้า เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งคิดว่าน่าจะใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง ไประยะทาง 82 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยุธยา ต้องขอขอบพระคุณพี่ชินพลด้วยนะครับ เคสนี้จัดไฟแนนซ์ดาวน์ลง 80,000 อนุมัติภายใน 2 วัน วันนี้จัดส่งให้ถึงที่ลูกค้าขอจัดทรงเดิมด้วย ทรงเดิมๆอาจจะเป็นยีราฟแคระลูกค้าอยากได้ทรงแบบสเต็ปใช้งานผมเลยจัดให้หน้า 1 หลัง 2 และยังขอล้อแม็กสีน้ำตาลมาด้วย จัดให้ตามสั่งไม่ขัด คือขับสบายมากอะรถกระบะสมัยนี้แบบล้ำสมัยสุดเลยนะครับ ดูดิมี cruise control ด้วย entertainment รับสายวางสาย มีระบบ navigator ด้วยนะ มาถึง feeling บ้างดีกว่า ผมบอกเลยว่าขับสนุก วิสัยทัศน์ก็ดี เวลาขับเจอหลุมเจอทางแบบขรุขระนี่แบบขับสบายมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าพี่ชินพลที่รออยู่ปลายทางนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ confirm ตอนนี้เราก็ถึงที่นัดหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาตรวจสอบรถ เพราะลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลย เพิ่งเห็นรถวันแรกก็ตัวจริงก็วันนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรับหรือไม่รับ เดี๋ยวอยู่ อ๋อจริงๆก็มีรถเก๋งอยู่คันหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับ
แต่เป็นสายเตี้ย
ใช่
คันนี้ก็เลยให้ยกขึ้นหน่อย ตรวจสอบดูได้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นหน้าหนึ่งหลังสอง จริงๆแล้วก็ย้ายขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตรงเต็งแค่นั้นเอง
ใช่อันนี้ไม่
พี่ผู้หญิงก็ขับได้นะเกียร์ออโต้
ได้ดูรถเลยเนี่ย
เพิ่งเห็นรถตัวจริงวันแรกนะเนี่ยพี่
ตอนแรกผมมาจองคันสีเทา ก่อนที่ผมโทรไปถามคันเนี้ย
ครับ
เราก็บอกว่าคันนั้นเขาโดนปิดไปแล้วก็เอ้าเพราะเราไม่ได้มัดจำด้วยเพราะพี่ไม่ได้มัดจำ ผมก็เข้าใจแหละว่า
ผมไม่ได้เรียกไงกล้าเรียก
ไม่ผิดที่พี่เขา แล้วก็พี่เขาเหมือนเซลล์แอดมินเขาเลยส่งคันนี้มาให้ดูคันนี้ไหมก็ดูไปดูมาอันนี้
เข้าท่าเข้าท่า พอ
ง่ายๆดิ
พี่เซ็นปุ๊บคนถามเพียบเลยบอกรอก่อนพี่ไม่ได้แล้ว ถึงแม้จะไม่ได้จองแต่ต้องให้พี่ก่อนแล้วแหละ เพราะว่าพี่พลาดไปแล้วคันหนึ่งไง
ใช่แฟนผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่ว่าคันนี้จะโดนปาดไปอีกแล้วเหรอ
ไม่ให้เก็บไว้จริงพี่ เพราะว่ารู้แล้วว่าเอาแน่ไง คันนี้สวยอยู่ body รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วม ตรวจพบเจอผมคืนให้เลยพี่ไม่ต้องห่วงในสัญญาซื้อขายมีให้นะ
ครับแฟนผมก็บอกว่าแล้วเราไม่ไปดูรถเหรอไม่นะมาดูจากพี่เขาไลฟ์สดวิดีโอดูก็ชัดเจนดีก็เอาเนี่ยแหละ
เลอะมือ ขอบคุณครับ เห็นช่องทางไหนนะพี่
ในเฟซ เริ่มจากไอ้ที่พี่คลิปพี่แจกไข่อ่ะ
อ๋อ
มันแล้วก็ดูไปเรื่อยปุ๊บมันก็เด้ง มาทุกวันพี่ไลฟ์สดทุกวันมันก็เด้งมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ
เรื่องอะไร
ตัดสินใจซื้อรถกับแฟนก็บอกเฮ้ยลองดูคันนี้ดิถามเต็นท์นี่มีป่ะแล้วมีพอดีด้วยคือไอ้คันสีเทา แล้วก็พลาดคันนี้แล้วก็ไปได้คันนี้แหละ
คันนี้สวยจริงพี่ ก็เนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ก็อนุโมทนาบุญกับผมแหละ เงินที่แจกไข่ก็เงินลูกค้านี่แหละ กำไรเราก็แบ่งๆไปแจกนะพี่
นั่นแหละผมก็เห็นก็เริ่มคิดเห็นพี่
เดี๋ยวสาธุด้วยกันพี่
แจกไข่ทุกเดือนทุกเดือนมันก็เด้งมาเดือนที่แล้วแล้วก็เดือนเพิ่งพี่เพิ่งแจกมาล่าสุด
ใช่ ใช่พี่หญิงขับได้สบายเกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้าแล้วนะ ตัวนี้มี cruise control ด้วย ล้ำเหมือนกันมีระบบ auto stop กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แล้วข้างหน้าเป็น strut ที่สามารถปรับขึ้นลงได้ ข้างหลังถ้าเกิดเราปรับขึ้นลงแล้วหลังมันเตี้ยเราก็ดัดแหนบขึ้นมาได้เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยไหม
อ๋อ ซื้อรถไม่ดูเลย <laughs> ซื้อรถจ่ายตังค์อย่างเดียว
ซื้อรถไม่ดูเลยอ่ะ แล้วเครดิตดีด้วยอนุมัติโอ้วันสองวันอนุมัติแล้วเนี่ยดู
โอ้แต่อนุมัติไวจริงพี่ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็นับรวมๆกันไม่ถึงอาทิตย์
มันช้าเพราะว่าเราส่งไฟแนนซ์มาเซ็นไง
ใช่ใช่มันแล้วมันติดเสาร์อาทิตย์ด้วย
อันนี้ไม่ได้ไปดูเลยนะส่งไฟแนนซ์มาเซ็นพี่ก็เลยใช่ใช่เนี่ยพี่ดู
แล้วมันติดเสาร์อาทิตย์ด้วย
น็อตเดิมเห็นไหมน็อตเดิมน็อตเดิม
โอ้ เครื่องกริบจริง
นี่ปั๊ม ABS นี่ใหม่ๆเลยนะดูเครื่องนี่
เครื่องกริบจริง
ยิบไหมนี่ไม่ได้ล้างแบบล้างแบบธรรมดานะพี่เห็นปะเห็นคราบเห็นอะไรยังอยู่ปะคราบแบบอย่างเงี้ย แต่ข้างๆนี่คือเงาเว็บเลยอะคานเคินอะไรเดิมหมดเพจเดิม ดูได้
ผมเห็นพี่ไลฟ์สดพี่อธิบายดูแหละผมก็ดูว่ามันก็ชัดเจนเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ดูรถเราหรอกก็ดูคนอื่นเพลินๆดูอะไรบ้าง
ละเอียดไหม พอได้พี่มีอะไรต้องแก้ไขไหมพี่
ไม่ต้องแล้วครับพี่
ผมจะได้ไปปรับปรุงในไลฟ์
ได้ ไม่มีครับชัดเจนอยู่แล้วพี่
ลองกันหน่อยไหมพี่สองคนไปลองวนในปั๊มกันดูหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับทีเดียวเลยครับ
สรุปแล้วรับไหมครับพี่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความจำหน่อยพี่มาโอเค
ได้ครับ
1 2โอเคหมดแรงโอเค
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่แล้วเรื่องเอกสารการผ่อนอะไรอย่างนี้คือยังไงครับ
เขาจะโทรมาดิวพี่อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
หลังจากวันรับรถเนี่ยผมส่งรูปไปใช่ปะเขาจะโทรมา 2-3 วัน
ใช่เพราะ
นี่ยังไม่รู้จะผ่อนวันไหนจะรับรถแล้วเนี่ย
นี่ แฟนผมบอกว่าแล้วเขาผ่อนยังไงไม่รู้ เอ้า
<laughs>
ไม่รู้ซื้อรถแล้วก็ไม่ได้ดู
ซื้อรถไม่ดู
ถามผ่อนอะไรก็ไม่รู้ บอกก็เขาไม่ได้บอก
แต่ rate ผ่อนต้องตรงนะนี่ rate ผ่อนถ้าไม่ตรงพี่แจ้งผมได้เลย rate ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ
นี่ 11421
นะ 11421ต้องตรงตามนี้นะถ้าไม่ตรงพี่แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมไป fight กับไฟแนนซ์ให้เพราะว่าตกลงกันแบบนี้ก็ต้องตามนี้ยอดก็ต้องตามนี้
ได้โอเคเพราะวันนั้นที่เขาโทรมาผมก็ยังที่โทรไปหาพี่มันก็จะขัดขัดงงๆไงเพราะยอดมันแปลกๆนะ
มันมีนี่ไงพวก PA อะพี่เราคำนวณไม่ได้เขาคำนวณจากอายุลูกค้า ถ้ายิ่งอายุมากๆกับแพงเดือนหนึ่งอะเคยคิดไหมเนี่ยว่าจะซื้อรถแบบ ไม่ดูรถอะมันเป็นสินค้าที่แบบค่อนข้างที่ใหญ่ไม่ใช่เสื้อตัวหนึ่งอะ
ใช่แฟนผมบอกว่าไม่ไปดูรถเหรอไม่เอา
เคยคิดไหม
อยู่ไกลวันนั้นอยู่ไกลด้วยไม่เอา
ไม่ไกลผมวิ่งมาแป๊บเดียวแต่เนี่ยด้วยความแบบว่าเขาคงเชื่อใจอ่ะ
ใช่แล้วผมดูแล้วผมก็นั่งดูเมื่อวานผมนั่งดูไลฟ์สดเลยผมจะบอกว่านี่ไงรถเรา
จัดส่งให้เรียบร้อยเห็นป่ะสวยเลยใช่ใช่
ใช่เพราะมันอยู่คันแรกอะเนี่ยพี่ก็ไลฟ์สดเนี่ยรถเรา
เตรียมตัวแล้วเตรียมไว้พี่แล้วตอนนั้นอ่ะแล้วก็มีคนถามเยอะแล้วก็พอเป็นน้อมตาลก็มีคนมาถามอีกผมบอกไม่ทันแล้วพี่คันเดิมมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเซ็นสัญญาหน่อยนะพี่
โอเค
อันนี้ก็คือใบรับประกันนะครับเครื่องเกียร์ปีหนึ่ง10,000 โลก็จะมีพวกคอมแอร์ไดสตาร์ทระบบคลัตช์กล่องไดชาร์จหม้อน้ำแก๊สไม่มีไม่ต้องถ้ามีปัญหาอะไรโทรหาเลยนะพี่ถ้าเกิดหลังจากประกันหมดไปแล้วมีปัญหาอะไรไงก็โทรได้นะพี่นะโอเคก็
อ๋อ
ประมาณนี้พี่เรียบร้อยถ้ามีอะไรก็โทรหาน้องนะโทรนะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับเฮงรวยๆครับมีความสุขต้อนรับปีใหม่68นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับมีอะไรโทรหานะ
ขอบคุณครับ ครับ เช่นกันครับขอบคุณครับ ได้ครับพี่
ไม่ต้องเกรงใจนะพี่
โอ้นี่เจอครั้งแรกก็ บริการดีอย่างในคลิปจริง
ครับครับขอบคุณครับโทรหาจริงๆพี่มีอะไรก็โทรได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดแบบงงๆ จริงๆตั้งใจจะเอาคันสีบอลพอดีคันสีบอลไม่ทันนะครับ แล้วก็มีคันหนึ่งแนะนำเขาพี่แกก็ น่ารักดีนะพี่ชินพลก็ตกลงเอาคันนี้นะครับเรามีลูกค้ามาสนใจเยอะอยู่แต่ว่าต้องขออนุญาตเก็บไว้พี่ชินพลก่อนนะครับแกอกหักมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าใครแถวแถวรถบ้านไอดีนะครับต้องที่นี่รถบ้าน Market-boyza ขอบคุณครับ